มาแล้ว onepiece หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ชื่อตอนว่าอะไรดูอะ ไม่ชื่อตอนภาคีอัศวินเทพเลยวะ หน้าแรกก็ไอตอนที่แล้วที่ว่าไอพวกเด็กๆมันเป็น ฝันแล้วก็มีปีศาจออกมาแล้วมันก็กำลังเดินไปไหนเนี่ย ไอซาโลก็ตามไปช่วย ไปจับอุ้มเด็กคนนึงแล้วก็โดนหนามพันออกมาแทง มันหนามกุหลาบอ่ะ มันก็ตัดภาพมาที่หมู่บ้านฝั่งตะวันตก มีแมลงโทรสารพูดกับไอ้พวกชอปเปอร์ บูซบแล้วก็บู มันก็พวกเด็กๆที่โรงเรียน นอกจากนี้ยังมีสัตว์ประหลาดปรากฏตัวขึ้นมาในป่า อ๋อ อันนี้พวกรู้ไอ้พวกนามิมันรู้เรื่องแล้ว ไอ้ยาก็บอกว่าแย่แล้วสิ หนูอีวา ของข้าก็อยู่ที่โรงเรียนซะด้วย จะเมาเกินไปแล้วนะพวกนายนามิมันร้อง เวลาแบบนี้ต้องตั้งสติหน่อย เฮ้ยแล้วก็ไอ้พวกคนยักษ์มันขี่เรือพุ่งออกไปเลยวะพุ่งไปที่ป่าแล้วกำลังไปช่วย แต่ว่ามันโดน ปีศาจกระดูก คนยักษ์กระดูกที่ว่า ความฝันของของเด็กๆอ่ะตบเรือทิ้งเอาไว้ โอ้ยโอ้โห มันอาละวาดมันถึงนี่แล้ววะ ไอ้พวกรูปวาดของเด็กๆที่มันกลัวกันอะ ก็หน้าต่อไปก็มาที่ ภาคีอัศวินเทพนั่งกินข้าวกันอยู่วะ เห็นชื่อว่าไอ้ เซนซอมมอส นั่งกินข้าวกับไอ้ตัวกิเลนแล้วก็กุนโกะ มันก็พูดว่าเห็นหรือเปล่าสีหน้าตกตะลึงของเจ้าคนยักษ์ ที่โดน ตอนโดนหนามทิ่มน่ะ ที่เขาเรียกว่าบุคคลที่รัก ย่อมมีหนามคมไง ตรงตามนั้นเลยหรือเปล่า กุนโกะก็พูดว่าไม่เห็นเคยได้ยิน เธอนี่มันน่าเศร้าจริงเลยนะกุนโกะความรักนี่มันยิ่งใกล้ชิด ยิ่งก่อเกิดความโหยหาอะไรของมันวะ จนแม้แต่เห็นหนามตรงหน้าก็ยังทนสวมกอดได้โอ้โห มันบอกว่าเกมนี้ถ้าเอาไปเล่นกับพ่อแม่ลูกจะเด็ดสุดๆพ่อแม่จะยอมกอด ร่างลูก พร้อมกับหนามส่วนลูกก็ต้องทนเห็นพ่อแม่ตายต่อหน้าโอ้โห ในระยะเผาขนได้ต้องกรีดร้องทั้งเห็นทั้งน้ำตา การฆ่ามันต้องมี ความ ซึ้งใจสิถึงจะดีแล้วก็เปิดชื่อผลปีศาจมาแล้วว่ะ เนี่ยเซนซอมมอส ผลอีบะอีบะ มนุษย์ เถาวัลย์หนาม อะไรวะผลมันพลังมันไป ปักกับคนอื่นได้เหรอ หมายถึงว่าเอาหนามไปใส่คนอื่นอย่างเงี้ยเหรอ มันก็คุยถึงคุยถึงเรื่องความรักต่อ ตายเพราะความรัก แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วเนอะกุนโกะก็ไม่ตอบ ไม่ต้องสนไม่ต้องแคร์ผู้หญิงขาดความอบอุ่นนั่นหรอก กุนโกะเธอเลือกใช้เส้นทางไหนหรือ มีกิ่งไม้ใหญ่กิ่งหนึ่งพาดมาผ่านมาที่เกาะกลางกลางเกาะพอดี อ๋อมันให้เด็กฝัน ไอ้กุนโกะก็บอกว่าห้องสมุดนกฮูกโรงเรียนวอลัส มุ่งหน้ามาที่หมู่บ้านตะวันตกท่าเรือ ฉันให้พวกมันเดินตรงไปตามเส้นทางที่วางเอาไว้ ไอ้ซอมมอสมันก็บอกว่าเดินตรงกลางเลยหรือเด่นนี่นะฉันชอบ พวกมันจะได้รู้ซึ้งไปเลยว่าตัวเองไม่มีปัญญาทำอะไรทั้งนั้น แซมเมอร์หรือว่าแซมมอสวะ ซอมเมอร์เออไอกิเลนก็บอกว่าซอมเมอร์จากนั้นต้องย่อเยอะต้องเหยาะเกลือเพิ่มนะ เกลือ กำลังกินข้าวอยู่ไงไอกิเลนมันบอก ก็มาหน้าหน้าถัดไป เปิดตัวเปิดชื่อผลปีศาจของไอกิเลนอ่ะเนี่ยมันบอกว่า เซนกิลลิงแฮมผลริวริวพันสัตว์มายาโมเดลกิเลน มนุษย์ ผู้ทำฝันให้เป็นจริง โอ้อ๋อไอตัวนี้มัน combo กันเหรอวะ มันให้เด็กฝันแล้วก็ สร้างภาพมายาความกลัวออกมาแล้วก็ให้พลังลูกศรกุนโกะ นำทางมานี่ไง แล้วก็ให้ไอตัวนั้น เอาหนามไปกันไว้ไม่ให้มีคนมาช่วย นี่ combo เกรียนยังวะ กำลังกินข้าวอยู่แม่งหลับเฉยเลยวะไอตัว ซอมเมอร์ มันก็พูดว่าไอซอมเมอร์ก็พูดว่า เจ้าพวกมูเจ้าพวกมูมา ที่นายดึงออกมาจากฝันของพวกเด็กๆนี่ แน่นอนว่าแน่นอนว่าให้มันวิ่งไปพร้อมกับพวกเด็กเนี่ย นั้นด้วยเลย แม่งไม่สนใจเลยวะแม่งบอกว่าเฮ้ย เกลือนี่ เสริมรสได้ยอดเยี่ยมเลยแฮะขอฉันด้วย ไอ้กุนโกะก็บอกว่าอร่อย ดูเหมือนจะมีอุปกรณ์ชื่อแพนเตอร์ศิลาตะวันเอาไว้ใช้ วาดสายรุ้งอยู่บนท้องฟ้าได้ เป็นวัฒน เป็นนวัตกรรมแปลกดีนะ ที่เหลือก็แค่มุ่งที่เหลือก็แค่ข้ามรุ้งนั่นไป กลับไปยังที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ไอ้ซอมเมอร์ก็บอกว่าเคลียร์ง่ายจังวะ เกมอะไรวะจืดเป็นบ้า มันไม่ได้คุยเรื่องอันนี้กันเลยวะไอ้กิเลนมันก็พูดว่าอิ่มท้อง กินหมดนี่แคลอรี่ก็ยังเป็นศูนย์ ก็นี่มันเป็นความฝันนี่นาแต่พลังงานก็เป็นศูนย์เหมือนกันนะไม่ต้องห่วงหรอกแซมมอซอมมอซอมมอ กุนโกะก็พูดว่าอุปสรรคนะมีแน่ฉันเห็นเรือโจรสลัด จอดอยู่ตรง เมฆทะเลเกาะของหมู่บ้านสี่จักรพรรดิหมวกฟาง มาขึ้นฝั่งที่เกาะนี้ด้วย แล้วก็ตัดมาที่พวกเด็กๆกำลังโดนลูกศรนำ ให้มาหาไอ้พวกกุนโกะอยู่เนี่ย พวกเด็กๆมันเดินตรงไปที่ไฟแล้ว กันแล้วน่ะ นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นซะแล้วแต่ไม่เป็นไรหรอก ถ้าตายค่อยให้กลุ่มต่อไป เดินแทนแล้วกันโอ้โห แม่งไม่สนใจเด็กเลยวะ แล้วก็หน้าต่อไปโอ้โหมันตัดมาที่โลกิเลยวะ ไอ้ลูฟี่บอกนี่แกโลกิแน่จริงก็ลองหยุดข้าดูสิฮัตซูดิน แต่ยังพวกเจ้าคงไม่มีปัญญาหยุดข้าได้หรอก แค่จะยกแลกเนียขึ้น ก็ยังทำ กันไม่ได้กันไม่ได้เลยด้วยซ้ำ หวังว่าจะมีหวังว่าจะไม่มีคนบาดเจ็บล้มตายกันที่โลกตะวันนะ ไอ้นามิมันพูดถึง ต้องมีอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวเพลิงจะไหม้ลามไปทั่ว เลือกมาซะจะปลดโซ่ตรวนและปล่อยข้าไป ลูฟี่บอกเฮ้ยเจ้าคนยักษ์ตัวโคตรใหญ่นั่นน่ะ หมอนั่นบาดเจ็บสาหัสอยู่เลยฉันอยากจะช่วยเลยนี่หว่า ไอ้โลกิว่าหรือจะตายกันให้หมดทุกคน ไม่งั้นข้าจะเอาชีวิตเจ้าพวกคนอ่อนแอในโลกตะวันไปเรื่อยๆถ้าไม่รีบตอบแล้วก็ ฮัตลุนก็บอกว่า เดี๋ยวเรายอมแล้ว โซโลพูดว่าอย่าหลงกลมันนะฮัตลูดิน ลูฟี่ก็พูดว่าช่วยไม่ได้นะ ถ้ายังขยับได้เดี๋ยวฉันจัดการเอง ก็สัญญาไว้แบบนั้นแล้วนี่ เอาแล้ววะ ลูฟี่มันตั้งท่าแล้ววะ ไอ้ฮัตลูลินก็บอกว่าหมวกฟางคอยก่อนถ้าเข้าไปใกล้จะโดนสายฟ้าช็อตเอานะ โลกิก็พูดว่าเข้าใจแล้วนี่คือคำตอบของพวกเจ้าสินะ ผู้หญิงมันชื่อว่าอะไรวะเกิร์ดป่ะวะหยุดสักทีเถอะโลกิ ถ้าไปโดนพวกเด็กๆเข้าเรื่องมันจะกลายเป็นบาปเกินแก้นะ โซโลพูดว่าลูฟี่ออมมือไว้ด้วยล่ะ ไม่งั้นแผลเจ้านั่นจะยิ่งลุกลามไปใหญ่ มาแล้วลูฟี่มันกระโดดมันละ แขนลูกโป่ง เอ้าไอโลกิก็พูดว่า เวนเอ้ยข้าแพ้แล้วเลยสิ กำลังจะโดนลูฟี่ต่อยวะไอโลกิมันล้มลงก่อนเว้ย เหมือนมันหมดแรงอ่ะ มันบาดเจ็บปะวะ เจอไอ้พวกแช แชงพี่ชายแชงซ้อมเอา ก็หน้าต่อไป ที่จริงเจ้านี่อยู่ในสภาพใกล้ตายเต็มที่แล้วไอโซโลนบอก มาเล่นวางเดิมพัน โดยเค้นพลังชีวิตที่เหลือทั้งหมดออกมาใช้ขู่เรา ถ้าหลอกให้เราปล่อยได้สำเร็จ มันก็คงจะตั้งใจหนีไปสลบไกลๆที่ไหนสักที่นั่นแหละ แต่ไม่นึกเลยแฮะ ว่าเสียเลือดขนาดนี้แล้วยังทำเรื่องแบบนี้ได้อีก ทีนี้จะปรึกษา ทีนี้จะรักษาหรือปล่อยให้ตายก็ขึ้นอยู่กับพวกเราแล้วนะ ลูฟี่บอกว่าฉันเองก็มีธุระกับโลกิ แต่ไม่ใช่เวลามาพูดเรื่องนั้นแล้ว หมอนี่เลือดท่วมตัวแล้วนะ จริงอยู่ว่าเรื่องที่โลกิถูกใครบางคนทำร้ายจนปางตาย ก็เป็นเรื่องคนละเรื่องกับความผิดเดิมของหมอนี่นะขอรับ ไอ้โรสมันบอก ลูฟี่บอกว่าฮัตลูดินขอร้องละช่วยหมอนี่ทีเถอะ ไม่ว่าจะเป็นใครฉันก็ไม่อยากปล่อยให้ตายต่อหน้าต่อตาหรอก อ๋อ มันก็ตัดมาไอ้เกิร์ดมันกำลังช่วยอยู่ กว่าจะหายดีต้องใช้เวลาเท่าไหร่ คงหลายเดือนเลยแหละ ถ้าอยากรักษาให้หายจริงๆ ก็ไม่ควรปล่อยให้นอนแบบนี้หรอก แต่ถ้าพากลับไปที่หมู่บ้าน คงเจอเสียงเรียกร้องขอให้ประหารแล้วก็โดนฆ่าแน่ หมอนี่โดนเกลียดขนาดนั้นเลยเหรอ ก็มันเป็นสวะ ที่ไร้ทางเยียวยา ลูฟี่ก็บอกว่า เขานี่ เป็นของจริงสินะ มันคือสิ่งที่ตกทอดจากเผ่าคนยักษ์โบราณ เหมือนกับของฮารานผู้เป็นพ่อนะก็หน้าถัดไปฮัสลูดินก็ไม่ตอบอะไร ก็นึกถึงความหลัง ตอนมันเป็นเด็ก ไอโลกิกับฮัสลูดินมันอยู่ด้วยกัน ฮารานก็บอกว่าพวกเจ้าทั้งสองคนคือลูกชายแสนสำคัญของข้า หลังจากนี้ไปขอให้พวกเจ้ารักกันให้มากๆ และช่วยกันค้ำจุนเอลบาฟนี้ด้วยล่ะ พี่ชายตัวกระเปียกแถมอ่อนแอขนาดนี้ ข้าไม่อยากได้หรอกเฟ้ย ไอโลกิมันพูด เจ้ามันก็แค่ลูกสมรส เจ้ามันก็แค่ลูกนอกสมรส ไม่ใช่ทายาทแท้ๆของพ่อซะหน่อย ฮัสลูดินร้องไห้เลยวะฮัสลูดิน เลือดของแม่เจ้า มันเป็นเลือด มีมลทิน และไอ้ฮัสลูดินก็ตัดมาที่ปัจจุบันไอ้ฮัสลูดินก็ยกขวานขึ้นมา มันจะสับเหรอวะ หยุดก่อน อย่าทำอะไรวู่วามสิฮัสลูดิน อ๋อเพื่อนในคนยักษ์มาผลัก ฉันไม่เคยยกโทษให้เจ้านี่เลยแม้แต่ครั้งเดียว ทั้งเรื่องที่ดูบินแม่ แล้วก็เรื่องที่ฆ่าพ่อด้วย ฮัสลูดินมันพูด โลกิเอ้า โลกิมันได้สติอยู่เว้ย มันก็บอกว่าจะฆ่าก็เอาเลยสิ เจ้านักรบคลั่ง น่าสังเวชเอ้ย ถ้ามีเวลามาหมกมุ่นเรื่องดราม่าครอบครัว ก็หันไปมองป่าซะมั่ง อย่าบอกนะว่า แม้แต่เจ้าก็คิดว่าข้าลงมือสังหารพ่อ เพราะอยากจะฆ่าจริงๆ ฮะ ใจจริงเจ้าเองก็ไม่เชื่อแบบนั้นใช่ไหมล่ะ ไอสัตว์จบตอนอย่างนี้ เจตนาที่แท้จริงของโลกิคืออะไร จบตอนแล้ววะ สรุปแม่งก็ทิ้งปมมาอีกแล้ว สรุปโลกิมันไม่ได้ตั้งใจฆ่าไอฮาลานเว้ย ดูทรงแล้ว ตอนนี้นะไอโลกิก็ล้มลงไปแล้ว จากตอนที่กำลังห้าวๆ สรุปตอนนี้ แล้วก็พวกเด็กๆที่มันกำลังจะ โดนไอ้พวกเผ่ามังกรฟ้าภาคีอัศวินเทพลักพาตัวไปก็ยังเดิน ไปจะโดนฟ้าผ่าละ แล้วก็มีเปิดผลปีศาจของไอ้ กิเลนของไอ้เซนต์กิลลิงแฮมผลริวๆพันสัตว์มายาโมเดลกิเลน ทำให้ฝันเป็นจริงโหโคตรเกรียน อ๋อแสดงว่ามันนั่งกินข้าวอยู่ในโลกแห่งความฝันนะเนี่ย โหมันสร้างโลกความฝันได้เลยเหรอวะ แล้วก็ไอ้ซอมเมอร์ ผลอีบะฮิบะฮิบะเหรอวะ ผลอีบะอีบะมนุษย์เถาวัลย์หนาม เงื่อนไขมันคืออะไรวะ ไอ้ผลหนามเนี่ย เนี่ยมันเอามันเอาไปฝังเด็กได้เลยนะเว้ยอยู่ดีๆก็มีหนามมา รัดตัวเด็กเนี่ย หรือว่ามันต้องอยู่ในความฝัน คนนั้นมันทำให้ฝันเป็นจริงได้ เอาพลังให้ไปใส่ในความฝันเหรอ โหโคตรโกง พลังความฝันมันอะ เหี้ยหลังๆไปแม่งมีแต่พันสัตว์มายาแปลงร่างใส่กันอย่างเดียวเลยวะ เปิดผลปีศาจของภาคีอัศวินเทพมาสามคนละ ไอ้กุนโกะมนุษย์ลูกศร แล้วก็ ซอมเมอร์ ผลหนาม แล้วก็กิลลิงแฮม สัตว์มายาโมเดลกิเลนทำให้ฝันเป็นจริง อย่างเกรียน ตอนหน้าไม่งดด้วย เฮ้เจอกันตอนหน้า โคตรโหด